กราบขอบพระคุณ ทุกท่านที่มีอุปการะคุณอุดหนุน ผู้ที่กดถูกใจให้ กดติดตามให้ กดแชร์ให้ คอมเมนต์ให้ และส่งกำลังแรงใจมาให้ กราบขอบพระคุณอย่างสูงอีกครั้งครับผม
ทีนี้เราก็มาดูปลากันเลยครับผมลำดับที่1เป็นตัวนี้เป็น Black Galaxy นะครับผมเป็นเพศผู้ความยาวจากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณ 1.4 นิ้วนะครับผมตัวนี้มีมุกมีดอทมีดอกสวยๆนะครับผมเอาไปผสมกับตัวเมียที่เป็น multicolor ที่เป็นอวตารได้ผมว่ายิ่งสวยเลยนะครับผมตัวนี้ผมปล่อยอยู่ที่ราคา120 บาทครับผม ราคา120 บาทครับผมทีนี้ก็มาถึงลำดับที่2นะครับผมลำดับที่2ก็เป็น Candy Nemo นะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 1.5 ถึง 1.6 นิ้วนะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ เครื่องใหญ่ๆสวยๆนะเลยนะครับผมตะเกียบมีครบนะครับผมตัวนี้ในรุ่นเดียวกันในครอกเดียวกันนี้มีมุกเป็นสีน้ำเงินนะครับผมแต่ตัวนี้มีนิดเดียว แต่ตัวนี้เครื่องสวยนะครับผมทรงสวย ตัวนี้ ขายเครื่องตัวนี้100 บาทครับผม ราคา100 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่3นะครับผมลำดับที่3เป็น multicolor ตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 1.4 นิ้วนะครับผมตัวนี้ เครื่องสวยๆนะครับผมเครื่องคือหมายถึงกระโดงหางชายน้ำแล้วก็ตะเกียบนะครับผมตัวนี้กระโดง ใหญ่ๆเครื่อง หางใหญ่ๆนะครับผมใช้น้ำตัดเฉียงมาสวยตะเกียบครบ มีดอทมีดอกมีมุก ตามตัวสวยๆนะครับผมส่วนหนึ่งที่ทำกันก็คือตัวนี้ multicolor เนี่ยอยากให้มีมุกสีน้ำเงินมุกสีขาวมุกสีชมพู เพิ่มเป็นเวอร์ชั่นที่แตกต่างมาจาก multi base เหลืองโอตานะครับผม ตัวนี้ มีมุกสวยๆเยอะๆนะครับผมตอนนี้ผมปล่อยอยู่ที่ราคา200 บาทครับผม ราคา200 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่4นะครับผมลำดับที่4ก็จะครอก multicolor นะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 1.4 นิ้วนะครับผมตัวนี้สีเต็มๆเครื่องทรงสวยๆนะครับผมตัวนี้ลำตัวยาวด้วยตัวนี้ผมปล่อยอยู่ที่ราคา100 บาทครับผม ราคา100 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่5นะครับผมลำดับที่5ก็เป็น multicolor base เหลืองนะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 1.3 นิ้วนะครับผมตัวนี้สีสวยๆเลยนะครับผม เครื่องทรงสวยๆด้วยตะเกียบครบแล้วครับผม ตัวนี้ผมปล่อยที่ราคา150 บาทครับผม ราคา150 บาทครับผมทีนี้ก็มาถึงลำดับที่6นะครับผมลำดับที่6ก็เป็น Black Star นะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 1.4 นิ้วนะครับผมตัวนี้ ดำๆดอก เต็มตัวเลยนะครับผมสวยๆมีทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะครับผมตัวนี้ มุกสวยๆ ผมปล่อยที่ราคา200 บาทครับผม ราคา200 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่7นะครับผมลำดับที่7ก็เป็น multicolor นะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 1.5 นิ้วนะครับผม ตัวนี้ เป็น black multicolor นะครับผม ที่เห็นนะเป็นสีน้ำเงินนะครับผมไม่ใช่สีเขียว ตัวนี้มีหลายสีมีทั้งม่วงอมชมพูด้วยนะครับผมสีขาวสีดำสีส้ม สวยเม็ดสีสวยๆนะครับผมตัวนี้แล้วก็คึกเครื่องใหญ่ด้วยครับผมตัวนี้ผมปล่อยที่ราคา100 บาทครับผม ราคา100 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่8นะครับผมลำดับที่8ก็จากครอก multicolor นะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวจากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณ 1.5 นิ้วนะครับผม ตัวนี้มีดอทมีดอกเป็นสีฟ้าสวยๆนะครับผมตัวนี้เป็นลูกหลานของ อวตารนะครับผม ตัวนี้ ผมปล่อยอยู่ที่ราคา150 บาทครับผม มุกสวยๆคึกๆ150 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่9แล้วผมลำดับที่9ก็เป็นรูปปลากัดยักษ์ครับผม เป็นรูปปลากัดยักษ์ candy multicolor นะครับผมตัวนี้เพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 1.7 นิ้วนะครับผมตัวนี้คึกๆแล้วก็เป็น base เหลืองด้วยนะครับผมตัวนี้เป็น base เหลืองแล้วก็มีม่วงเข้ามาด้วยนะครับผมตัวนี้เอาไปเข้ากับปลาเล็กที่เป็น base เหลืองก็จะเป็นเหลืองม่วงใหม่ๆสวยๆนะครับผมตัวนี้ ผมปล่อยที่ราคา200 บาทครับผม ราคา200 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่10นะครับผมลำดับที่10ก็เป็น Black Multicolor นะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 1.5 1 ถึง 1.6 นิ้วนะครับผม ตัวนี้ มีดอทมีดอกมีมุกสวยๆนะครับผมแต่ที่สำคัญตัวนี้คือ เครื่องใหญ่มากนะครับผมตัวนี้ถือว่าเครื่องมโหฬารเลยนะครับผมใครที่เอาเป็นพ่อพันธุ์ ต่อไปก็เป็นเขาเล่นปลาโครงสร้างนะครับผมโครงสร้างหมายถึงว่ากระโดงใหญ่ หางใหญ่แล้วก็ใช้น้ำ จัดเฉียงมาสวยแล้วก็ใหญ่ด้วยนะครับผมตัวนี้ตะเกียบครบด้วยนะครับผมและที่สำคัญเป็นตะเกียบเดี่ยวด้วยนะครับผม ตัวนี้เครื่องใหญ่ๆโครงสร้างใหญ่ๆ ตัวนี้200 บาทครับผม ราคา200 บาทครับผม